สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเทคนิคหนึ่งนะครับที่ จะทำให้เราประหยัดเวลานะครับในการเรียนก็คือผมจะตั้งชื่อว่าเป็น problem focus นะครับคืออะไรนะครับ problem focus คือการที่เราเปิดไปดูโจทย์หรือแบบฝึกหัดเนี่ย โดยที่บทในบทนั้นเรายังไม่เคยเรียนมาก่อนนะครับแล้วก็เราไม่รู้มันจะแก้ยังไงนะครับให้เราเปิดไปดูแบบฝึกหัดว่าเอ้ยข้อนี้น่าสนใจนะครับ แล้วทีเนี้ย เราก็กลับมานั่งคิดดู ว่า เราจะ เอาชุดความรู้ที่จะสามารถแก้โจทย์ข้อนี้ได้เนี่ยมาจากไหนนะครับส่วนใหญ่ในระดับประถมศึกษาเนี่ย เราแอบเปิดไปดูหน้า แรกๆของบทนั้นนะครับเราก็จะสามารถ แก้โจทย์ ข้อที่เราสงสัยเนี่ยได้นะครับ หนังสืออาจจะเป็นหนังสือก็ได้หรือเราเปิดไปดู ชุดความรู้เนี่ยเราก็ยังแก้ไม่ได้เราจะต้องใช้วิดีโอ นะครับ ถ้าวิดีโอยังไม่ได้อีกเราก็อาจจะต้องไป รอนั่งเรียนในคลาสนะครับเพราะว่าบางทีหนังสือเนี่ย เขาทำมาโดยที่ ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ หนังสืออาจจะพลาดความรู้บางอย่างไปแต่คุณครูของพวกเราเนี่ยหรืออาจารย์ของพวกเราเนี่ย อาจจะ เสริมเข้ามาแล้วส่วนนั้นเนี่ยมันดันแก้ มันดันเป็นชุดความรู้ที่เราจะเอาไปใช้แก้โจทย์ที่เราสนใจได้พอดีนะครับหรือบางที่เนี่ย ฟัง เลคเชอร์แล้วก็ยังไม่ get นะครับ แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ย นะครับ เขาอาจจะแก้ โจทย์ข้อนี้ได้นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับบางทีเรานะ เดินไปถามเพื่อนที่เราคิดว่าคนเนี้ยเก่งที่สุดแล้วในวิชานี้ในกรณีก็คือคณิตศาสตร์นะครับลองไปถามดูว่าเฮ้ย นายคิดยังไงอ่ะ สำหรับข้อนี้แต่ว่าก่อนที่เราจะ เดินไปขอความช่วยเหลือเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนหรือคุณครูก็ตาม เราแสดง นะเรามีหลักฐานเพื่อที่แสดงว่าเราได้พยายาม ทำด้วยตัวเองแล้วจึงไปขอความช่วยเหลือนะครับถ้าเราเดินไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเลยเนี่ย ทุกๆครั้งนะครับโดยที่เราไม่ได้พยายามคิดเลย บางทีเพื่อนก็ อาจจะ คิดว่าการที่คุณไปขอความช่วยเหลือแบบนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องเสียเวลาแต่ ถ้าเราทำให้เพื่อนรู้ว่าเอ้ย เราพยายามแล้วนะแต่มันไม่ได้จริงๆอ่ะช่วยเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับเขาก็จะอยากช่วยเราผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้น ทีนี้เป็นตัวอย่างว่าเอ้ยสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยมัน ประมาณไหนนะครับ สมมุติเนี่ยผม สถานการณ์ที่1นะครับ ผมให้คำศัพท์คุณไปเลย4คำหรือ10คำก็ตาม ก็ dog pen rain cat นะครับแล้วผมก็ มาแอบถามทีหลังนะครับแอบถามทีหลังนะอันนี้สถานการณ์ที่1นะให้พวกคุณท่องไปก่อนแล้วก็แอบถามทีหลัง ว่าเฮ้ย ในคำศัพท์ที่ให้ไปทั้งหมดเนี่ยในคลังคำเนี่ย มีคำไหนบ้างที่เป็นสัตว์ เราก็อาจจะจำได้ บ้างไม่ได้บ้างนะครับ โอกาสที่เราจำได้เนี่ยมันก็น้อยเพราะเรา เข้าไปอยู่ในสถานการณ์การเรียนรู้โดยที่เราไม่ได้ มีฟิลเตอร์โดยที่เราไม่ได้มีจุดโฟกัสของเรานะครับเราอาจจะจำได้แค่คำว่า dog ก็ได้หรือ cat อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีคำว่า dolphin elephant dinosaur อะไรอย่างเงี้ย แต่เราจำไม่ได้เพราะเราไม่ได้ เดินเข้าไปด้วย เหตุผล ไม่ได้เดินเข้าไปด้วยจุดโฟกัสอะไรเงี้ยว่าเอ้ยฉัน กำลังเข้านั่งไปนั่งเรียนอยู่ในห้องเนี้ย เพื่อต้องการอะไรเพื่อเอา ชุดความรู้ตรงไหนนะครับแต่ถ้ากลับกันผมก็บอกว่า เดี๋ยวผมจะให้พวกคุณนะ จำคำศัพท์ที่ เป็นสัตว์ทั้งหมด นะครับสถานการณ์ที่2แล้วนะ แล้วผมก็ให้ list คำศัพท์พวกนี้ไปนะครับโอกาสที่คุณจะจำได้เนี่ย ว่า คำศัพท์ที่เป็นสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างมันควรจะมากกว่าสถานการณ์แรกถูกไหมครับเหมือนกัน ถ้าเรา ไปอ่านโจทย์ในแบบฝึกหัด ก่อนแอบไปคือไม่จำเป็นเราต้องแก้ได้เราไปอ่าน โจทย์พวกนั้นเนี่ยแล้วก็เฮ้ยลองคิดดูว่า นะครับ เราจะแก้ยังไงทีนี้เรายังแก้ไม่ได้ แล้วเรา นะครับก็พยายามไปหา แหล่งความรู้ทั้งหมดเนี่ยที่เรา จะสามารถเข้าถึงได้เนี่ยเพื่อจะแก้ปัญหาพวกนั้นนะครับ เวลาที่เราใช้ นะครับมันจะน้อยกว่าเดิมมากเพราะเรา ไปนั่งในเลคเชอร์ด้วย จุดโฟกัสด้วย เหตุผลที่เราตอบตัวเองได้ว่าในณขณะนั้นเนี่ย เรากำลังฟัง สิ่งที่คุณครูสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยเพื่อที่เราจะ เอาความรู้ไปแก้อะไรไปใช้อะไรนะครับก็ประมาณนี้ ผมไม่ได้เตรียม สคริปต์ไว้ละเอียดมากติดขัดขออภัยแล้วก็เพราะผมอธิบายด้วย เซนส์อธิบายด้วยสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ ก็ขอบคุณครับ